สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่PRO-toys วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิวแล้วก็ตอบคำถาม Q&A ไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวที่ชื่อว่า
Stop motion ค่ะ
ค่ะบอกก่อนเลยว่า stop motion น่ะก็คือการถ่ายภาพแบบ feel
แบบดุกดิก
ดุกดิกเนาะใช่เหมือนเรา act ท่าไปหลายๆท่าทำนองเนี้ยค่ะ แล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยจะได้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ มันจะเป็นแบบดุกดิกตึกตึกตึกทำนองนี้
ตัวอุปกรณ์ของเราความสูงกับความกว้างมันเนี่ยอยู่ที่ 45 คูณ 45 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็cubic ที่วางเนี่ยตรงแท่นวางอันเนี้ยขนาด 45 คูณ 45 สูง 1 เมตรนะคะ ทั้ง 2 อันเลย
เรามาพูดถึงพื้นที่ทั้งหมดดีกว่า พื้นที่ทั้งหมดที่เราใช้นะคะ คือ2คูณ2เมตรค่ะ
คือพื้นที่2คูณ2เนี่ยระยะที่คนยืนกับจุด mark กับคนถ่ายอะค่ะ มันอยู่ที่ประมาณ 45 เซนติเมตร มันก็จะได้แบบเป็นภาพเห็นประมาณหน้าแข้งตรงนี้นะคะ
หน้าแข้งครึ่งขาจริงๆ
ใช่
ตรงเนี้ยลูกค้าสามารถปรับได้ว่าจะเอาใกล้ขึ้นหรือว่าจะไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ที่เรา
ใกล้กว่านี้หรือเปล่าหรือยังไง
request มาก็อยู่ประมาณนี้เนาะระยะนี้มันก็จะสวยพอดี
ใช่ มันจะได้แบบโพสท่าได้เล่นอะไรได้นะคะ
ใช่ เผื่อเรายกแขนแล้วเราก็จะได้เห็นแขนเราด้วยทำนองนี้ค่ะ
ใช่
มาดู option เสริมกันค่ะ option เสริมของเรานะคะ ก็จะมีตัว prop ของเราเป็นธีมปาร์ตี้ค่ะ ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากได้ prop ที่เป็นปาร์ตี้ก็เอาของเราก็ได้ หรือว่าใครมี prop อื่นอะไรเงี้ยอยากจะเสริมตัวในงานก็เอามาได้เลยค่ะ
จะเสริม ได้มาด้วยกัน
แล้วก็เรามีเครื่องปริ้นอันนี้ลูกค้าสามารถบอกเราได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาก็ได้
ใช่
แล้วเรามาลองถ่ายให้ดูดีกว่า
ลองถ่ายกัน
นี่เห็นไหมทุกลูกค้าก็จะได้เห็นตัวเองในนี้ด้วยว่าแบบว่าจะออก action ประมาณไหนเราสวยหรือยังถ้าพร้อมก็กดถ่ายได้เลยค่ะ อันนี้เราพร้อมแล้วนะนี่ค่ะเราตั้งเป็น3 act นะคะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กดไปได้เลย นี่พอกดไปแล้วเราก็จะไปดูที่จอ preview กันค่ะเนี่ยค่ะจอ preview นี่มาแล้วรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ มันก็จะได้เป็น action แบบนี้3 act นะคะที่เราตั้งไป ตึ๊ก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 เป็นภาพดุกดิกดุกดิกน่ารัก นี่เราก็สั่งปริ้นได้เลยนะ
เป็นเนี่ย
นี่ค่ะ เห็นไหมเราก็กดสั่งปริ้นได้เลย ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ จริงๆเราตั้งถ่ายปริ้นออกมาเป็นแนวตั้งนะคะ แต่ภาพที่อยู่ในจอเนี้ยจะเป็นแนวนอน เราก็กดปริ้นได้เลยค่ะ QR code ตรงนี้หน้าจอนะคะ ลูกค้าสามารถสแกนได้เพื่อจะแชร์ลงโซเชียลหรือว่าดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้ แต่ถ้าแบบไม่อยากสแกนตรงนี้ในภาพปริ้นเราก็มีเหมือนกัน
ไม่อยากลอง
นี่มาแล้ว
นี่เลยนี่
เห็นไหมคะว่าเร็วมากระยะการถ่ายทำของเรานะคะ ตั้งแต่เดินเข้าไปถ่ายรูปจนมารับตัวปริ้นอันเนี้ยเฉลี่ยประมาณคนละ1 นาทีเนาะ
เฟรมเนี่ยมันจะมีเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือมีเฟรมตรงนี้เฟรมคลิปแล้วก็เป็นเฟรมปริ้นค่ะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถเอาแบบดีไซน์มาได้นะคะ ทั้ง2แบบเลย ก็คือจะใส่ชื่องานหรือว่าแฮชแท็กงานอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะนี่
ใช่ จะใส่คำว่าอะไรก็ได้ดีไซน์มาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ให้ตอนที่ปริ้นออกมานะคะ จะใส่โลโก้ก็ได้ นี่เห็นไหมคะ อย่าง QR code เมื่อกี้ที่เราพูดไปตรงหน้าจอแชร์ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวมานี่ดีกว่าเนาะ มาลองสแกนให้ดูกัน ชัดๆเลยว่ามันเป็นแบบไหน นี่นะคะ
เข้ากล้องสแกนได้เลย
นี่ค่ะ มันก็จะมีลิงก์เด้งขึ้นมานะคะ พอเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาเว็บแบบนี้นะคะ เป็น social hub ของทางเราเองค่ะ เข้ามาก็จะมีคลิปขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ
มันก็เป็นภาพดุกดิกดุกดิกน่ารัก
นี่ ใช่ มีไอคอนตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถกดแชร์ได้เลย อันนี้คือเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าเฟซเนาะ นี่มา
นี่ค่ะ
มันก็จะมาหน้านี้แล้วนะคะ นี่
พอกดที่ไอคอน Facebook ไปแล้วก็ลูกค้าใส่รหัสของตัวเองนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ นี่เราก็ใส่แคปชั่นได้เลย
ใช่
ลูกค้าสังเกตดูนะคะตรงนี้จะมีแฮชแท็ก
นี่นะคะ
ตรงนี้ลูกค้าบอกเราได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเราแนะนำว่าใส่มันเหมือนเป็นการฟรี PR อีกทีนะคะ
ค่ะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือเรียบร้อยแล้ว
พอเราไปเช็คดูในเฟซ นี่เลย
นี่ค่ะ เห็นไหม
มันจะเป็นคลิปไปเลยนะคะอันนี้
ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว stop motion นะคะ จริงๆ บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้อง3 act เนาะลูกค้าอาจจะบอกเราเพิ่มก็ได้ว่าจะเป็น5 act อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ที่เราแนะนำก็อยู่ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามมาหลังไมค์ก็ได้เราจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ หรือว่า
ใช่ค่ะจะโทรมาเลยก็ได้ค่ะ สายด่วนสายตรงได้เลยค่ะอันนี้
ใช่ค่ะสำหรับ stop motion ตัวนี้ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้วง่ายๆ
หมดแล้วเนาะ
เร็วๆ แป๊บเดียว
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย